Gang gang.
Sean on the beat.
ASC THC Gang กูชอบ smoke weed พวกกูไม่ชอบดีด พวกมึงนั้นควรจะหลีก แก๊งกูนั้นมีแต่ beat ต่างจากมึงที่เอาแต่ดีด แก๊งกูชอบดอกไม้ พวกมึงนั้นควรชิดซ้าย เป๋ากูมีแต่ดอกไม้ เป๋ามึงมีแต่ KM พวกกูนั้นขับ BM ปีนี้มาแบบเต็มๆ พวกมึง มึงนั่งรถเข็น พวกกูไม่เคยมองเห็น กูชอบเต้นตามจังหวะ มึงชอบเต้นตามมันมัด เดี๋ยวมึงก็เจอกูงัด อยากลองก็เข้ามาวัด เดี๋ยวมึงก็โดนกูสับ พวกมึงนั้นควรสดับรับฟัง สิ่งที่กูทำมันกำลังจะดัง สิ่งที่พวกมึงฝันนั้นมันกำลังจะพัง THC แก๊งดัง พวกมึงนั้นควรระวัง โย อ้อ
K7J THC รนหาที่ตาย เดี๋ยวมึงได้ตายคาที่ กูจะรำมาหัวมึงตั้งแต่เล่น มึงรู้ฟุตบอลเลยว่าไอ้สัตว์ ไม่มีใครช่วยมึงได้หรอกไอ้สัตว์ ช่วยไม่ได้ มึงทำให้กูเดือดเอง และคนเดียวที่มันจะหยุดกูได้ มันจะมีแค่กูกับกู มึงพลาดแล้วไอ้สัตว์ ก็อยากจะลองดีกับกู เพราะตั้งแต่กูเกิดมา กูยังไม่เคยมีศัตรู กูยังไม่เคยมีศัตรู
Yeah, yeah. T9E Gang THC yo ไอ้กระจอกคุยอย่ามาซ่ากับ THC ระวังจะโดนยิงอ่ะเหมือนในเกม PB อ่ะพวกกูอะของจริง มึงจำไว้ให้ดีอ่ะถ้ามึงอะห้าวมา เดี๋ยวพวกกูจะมีคดี โย อย่าทำเป็นเก่ง เดี๋ยวได้ไปอยู่ในเจดีย์อ่ะกูให้มึงหมดทุกตัว กูก็ไม่กลัวมึงอยู่ดี เดี๋ยวมึงจะโดนกูยำแบบดอกกัญชลีอ่ะเดี๋ยวพวกมึงระวังตัวไว้ให้ดี พูดได้
โย ASC โย พวกมึงมันแค่ไอ้งั่ง แก๊งกูมามึงควรระวัง กูจะซัดหน้าพวกมึงให้พัง ASC ไม่ได้มาลำพัง สิ่งที่กูทำมันคือความฝัน พวกกูจะรันจนกว่าสมหวัง กูจะเป็นแรปสตาร์ชื่อดัง พวกมึงนั้นไม่ลงมือทำ มึงเองทำได้แค่คาดหวัง ASC จะโฟลว์ให้ฟัง กูยังเชื่อมั่นในสิ่งที่กูทำ อีกไม่นานเดี๋ยวก็สมหวัง ให้พวกมึงนั้นได้จดจำที่ในฝัน เพราะกูนั้น ASC รามที่เขียนได้มาฟรีๆ ที่มาของแก๊ง THC มันก็คือดอกกัญชลี โย
Yeah K7J THC พวกมึงก็ได้แต่วิจารณ์ ร่างกายก็ครบ 32 ประการ แต่มึงทำไม่ได้เหมือนจานไอ้กูเลยกลับ พวกมึงไปขอทานแต่ไปเห่าไปหอน หรือสภาพมึงเสียไอ้สัตว์ มึงควรกลับบ้านไปนอน อย่ามาเห่าอย่ามาหอน เดี๋ยวมาเจอค้อนปอนทุบสมองจะได้หายหลอน กูไม่สนหรอกมึงจะแน่มาจากไหน กูต่อให้พวกมึงมาห้าเดี๋ยวกูจะฆ่าเอง ปืนกูอยู่ในปาก แรปบาดในหัวมึงขาด แรปกูติดหรือไม่ได้ติดตลาด พวกมึงก็ดีแต่ปาก ก็จะโดนกูกำราบ มึงควรคลานมากราบ เพราะแต่เรื่องมึงจะสะโทษะทำเป็นตวาดไอ้หน้าสับหลาด ชัดมาจับทั่วดำยังอ่อนเกินไป ไม่ต้องแปลกใจทำไมกูไม่ฟีดไอ้หน้าตัวดี คิดมาเทียบ คิดมาเทียบวาสนาพี่ ปากมันนี่กับขี้ พวกระเทขามันหักดำกูไม่มีขีดจำกัด แต่โฟลว์ก็ไม่ได้ติดตลาด แต่โฟลว์ก็ติดอันดับ โฟลว์มึงยังกระจอกกันหัน กากดีไอ้สัตว์ Yeah THC K7J ASC T9E ครึเปล่าเปล่า